สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมในตอนเย็นๆนะ เรามาตามชมเลขสูตร 4 3 4 เขียน3บรรทัดนะ4 3 4 ครบกันพอดี เลขวิ่งอยู่ตรงกลางนะขบสองข้างเข้าปังนะไม่เหลือ จับสองตัวบนแม่นชะงัดนักนะฮะ ตามชมครับผมพูดให้ฟังเฉยๆก็ไม่รู้เรื่องต้องเขียนให้ดูนะ ไม่เสียเวลาชมกันเลยชมกันเลยชมกันเลย ส่องทุ่งนาองศาแสงก็เจอข้าวเหลืองแล้วครับ รอการเก็บเกี่ยวนะอีกสักครู่ก็เก็บเกี่ยวกันแล้วนะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาชมคลิปตัวเลขกัน คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเปิดขึ้นชื่อว่าก็มาที่ตัวเลขเลย มีแสง ไม่บังให้เลยนะแสงส่อง เอามุมไหนดีนะถึงจะไม่เห็นแสง บังหน่อยได้ไหม บังก็ไม่ได้นะ พอเห็นนะ มันแสงมันส่องกับมันเว้ามันแหว่งนะ ทำให้ดูสองงวดนะงวดถัดผ่านมากับงวดข้างหน้านี่16พยอนี่46มันออก51ยังไงตามชมนะเอาเลข6นี่มาเขียนนะหลักหน่วยมาเขียน6 7 8 9เอาเลข9ผมจะใช้สีแดงเขียนนะต่อไป9มาใส่ระหว่าง6กับ7เนี่ยเอาใส่ตรงกลางพอดีนะ9 0 1สีน้ำเงินต่อ9 0 1กับ2ตรงนี้นะ2 3 4 5เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วก็จับนะ จับ1นะ จับ0จับ9จับ3ตัวนี้เป็นเลขวิ่งนะ วิ่ง901นะ เลขวิ่งเลขติดอยู่ตรงนี้ต้องจับตรงนี้เป็นประธานแล้วครับผม เดี๋ยวจะมาร์คให้ดู เลขวิ่งเลขติด901นะ อยู่ตรงไหนอยู่ตำแหน่งนี้นะนี่901 จับลองดูนะสีแดงจับ ส่วนมากมันจะออกมาขยับมาอย่างนี้นะ เด่นนะอ้าวเด่นเราเอา1เป็นประธานก่อนนะ15 51 14 41 03 30 04 40นี่นะ03 04มันเด่นแค่นี้นะ9นี่ ยังถ้ามาก็92 93นะ92 29 93 39แต่เป็นเลขที่ไม่เด่นหรอกนะฮะเข้าที่51นะครับตามระเบียบของมัน เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมนี่ตัวเข้านะ ถ้าจับ3ตัวก็จับนี่851 951นะ851 951จับอย่างนี้นะ704 803จะสังเกตว่าเข้านะที่51เรามาตามงวดนี้นะครับผม เอา1เป็นหลักนะ เป็นตัวตั้งนะ1 1 1หลักหน่วย เขียนไปเลย1 2 3 4ไป4ตัวครับผมต่อไป3นะ4 3 4เอาระหว่าง1กับ2นี่ เอาเลข4มาใส่ตรงนี้เลยนะ4 5 6นั่น ตัวนี้จะเป็นเลขวิ่งนะ วิ่งติด4 5 6ใช้กันทั่วประเทศแล้ว ต่อไปให้ตรงเลข1นะ7 8 9 0นั่น ตัววิ่งของเรานะปั๊บ ปั๊บปั๊บมาเขียน ลงมานะ จับเด่น เอา6 5 4นะเด่นกลับมาทางนี้นะเด่น6 6 6 0นั่น6 0 0 6 6 9 9 6 5 9 9 5ตามระดับไรคือเด่นนะ5 8 8 5แล้วก็47 74กับ48นี่ ลองเด่นนะ แต่เราก็ไม่ทิ้งนะฮะ อันได้ประมาณเท่านี้นะตัวเด่นก็ต้องเอาที่ ตัวนี้ละก่อนเพื่อนเลยนะ หลัก5หลัก6เนี่ย นอกจากนี้นะระวัง เลขมันจะไปทาง64ได้นะ64 63 52 53เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะ นี่ชุดเด่นนะ ชุดกัน63 64 52 53กันไปซะอย่างนั้นนะ ถ้าชุด3ตัวก็360 306นี่แหละ460 406แล้วก็259 359 359นะ359 395เขียนผิดเขียนถูกนะประมาณนี้แหละ นะครับผม แต่ตัวชอบจริงๆก็ชอบบรรทัดแรกนะ อยู่ประมาณนี้นะ3ตัว ถ้าไม่95ก็60นะ ตัวสำคัญนะถ้าไม่59ก็06นี่แหละ นะครับผม06เม็ดเดียวได้ไหม406 306ตัวนี้ชอบนะ หลักศูนย์น่าจะมาหลักสิบครับผม เพราะว่าศูนย์สวยที่10 10สวยที่0รอผลนะครับผม จะมาตามนัดไหมนะ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะเลขจากรหัส4x4นะ ไม่ใช่434นะ งวด ที่แล้วก็เข้านะ ก็เด่นให้นะใครว่าหลายตัวก็เอาที่เด่นให้กันแล้วกันนะ ใครว่าน้อยตัว ใครว่า พอเหวี่ยงแหก็ลองดูนะ อันนี้เป็นเลขจากสูตรนะครับผม หมดเวลานะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องปู่เยี่ยมพารวยด้วยนะครับผม เลขวิ่ง4 5 6ถูกนำไปใช้ทั่วประเทศกันแล้วนะดีใจกับ ทุกท่านนะที่เอาไปใช้ พากันจับให้มันถูกเด้อ นะหาวิธีจับให้มันถูกตามสูตรของท่านแต่สูตรของปู่เยี่ยมพารวยเนี่ยก็ตามที่ทำให้ชมนี่แหละ จะนะไม่ปิดบังนะไม่ซ่อนเร้น เห็นกันทั่ว ไม่หวงของด้วยนะความรู้ มีไม่หวง ของกินมีไม่หวง นะครับผม ถ้าไปมัวหวงอยู่ก็ มันแยกกับจิตใจเรานะ อันนี้เลขผมอันนี้เลขฉัน สูตรของฉัน ฉันรู้ก่อนไม่ใช่ ใครก็รู้กันหมดใครก็ไม่รู้กันหมดมันเป็นสาธารณะนะความรู้กับความไม่รู้ ความหิวความอิ่มเป็นสาธารณะ ความมีความจนเป็นสาธารณะก็มีได้กันหมดทุกคนนะมันมีเพื่ออะไรเพื่อสอนเรานะ สอนเราให้เรารู้ว่าอย่าไปติดอย่าไปยึด ไปยึดกับความอิ่มไม่ได้นะไปยึดกับความหิวไม่ได้ ไปยึดกับสิ่งรู้ไม่ได้ไปยึดกับสิ่งไม่รู้ก็ไม่ได้อีกนะ อย่าไปยึดไปถือมันนะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นแหละเกิดกับตายก็เหมือนกันนะอย่าไปยึด มันเป็นของมีได้เกิดได้ มีกระรวยก็อย่าไปยึดนะ อย่าไปยึดถือ แค่เขาทำมาเฉยๆนะครับ ถ้ามีแล้วมันก็จะไปเกิดการอวดอ้าง ขึ้นมาแหละ พออวดอ้างก็เกิดเครื่องบังขึ้นมาแหละเครื่องปิดเครื่องบังก็จะเกิดขึ้นทันทีนะ <laughs> ภาษาเป็นอย่างนั้นอ้าวหมดเวลาพอดีนะครับผม ชมข้าวไปด้วยนะทำนาเนี่ยมีไม่อดไม่อยากนะมีกินตลอดปี แต่ทำเลขเนี่ยเข้าบ้างไม่เข้าบ้างหลุดบ้างไปบ้างไม่แน่นอน ถือความอะไรมันไม่ได้นะอ้าวหมดเวลาเท่านี้อำลาพาจากครับผมไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวย วันนี้ก็ มาอัดฟางกันแล้วครับผม เรามาดูว่าที่4 ไร่จะอัดฟางได้กี่ก้อนนะ คูโบต้า018นะครับผมระวัง18 818 008มาล่างนะ เก็บฟางอย่างเดียวไว้ให้วัวกินนะ อ้าวรถอัดก็ วิ่งสวนกัน2 คันนะครับผม ปีที่แล้วออกมาคันหนึ่งปีนี้ออกมาอีกอัดไม่ทันนะ ที่ฟาร์มของผมก็ปีหนึ่งก็ใช้เป็น300-400 ก้อนนะ วัวชอบกินมาม่านะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  ก้อนที่สองนะออกมาแล้ว เก็บเกี่ยวให้หมดเลยนะไม่เหลือสักก้อนนะครับผม ไปแล้วไปแล้วไปมุมโน้นแล้ว ก้อน ฟางก็ออกมาแล้วล้นแล้วล้นแล้วน่าเห็นไหม รวดเร็วทันใจนะครับออกมาเป็นก้อนเราเก็บเข้าลงเก็บไว้นะ ไปทานได้ถึงโน่นเดือน เมษาถึงสิงหากันยาตุลาหนุนนะครับผม ทานได้ยาวนานตลอดนะ ชมนะครับผม ไปทางด้านโน้นแล้วนะ อยู่หลังสุดนะครับผม มาทางนี้แล้วนะข้างหลัง ปีดเลยนะครับตอนนี้ไม่เหลือเลยนะครับ เก็บ เป็นกี่ลูกแล้วครับ นับไม่ไหวแล้ว ประมาณ10ละมั้ง เฉพาะแปลงนี้ไปเป็น10แล้วครับผม ไปเป็น10ก้อนแล้ว การเกษตรเมืองไทยก็ อะไรอะไรก็ง่ายขึ้นนะครับทุกวันนี้ไม่ยุ่งยากเหมือนเดิมนะ smart work เมืองไทย <laughs> Thailand smart work ชาวนาทุกวันนี้สบายนะครับทำงานสบาย ทุกอย่างเขาผลิตมาให้เราแล้วไปแล้วไปแล้ว